เอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
จัดร้านกันนะคะ
ใช้สีผสมอาหาร
อาสีระวังไว้ตรงนี้ค่ะ อ่าตั้งร้านเสร็จแล้วอ้าวพร้อมแล้วขายเลยจ้า
ขายจ้าขายจ้าขายสิบบาทจ้า เอ่อ
วันนี้แม่ค้าจะมาขายอะไรคะ
ขาย
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลเด็ดๆนะครับ
สวัสดีค่ะ เขยเทวดาแฟมิลี่ วันนี้แม่อ้อน้องขวัญข้าวแล้วก็น้องขนมเค้กนะคะ จะมาชวนแม่ๆแล้วก็เด็กๆทุกคนนะคะทำเมนูน้ำดื่มนะคะ เป็นเมนูคลายร้อนนะคะ
น้ำเรนโบว์มันคล้ายๆน้ำเรนโบว์แต่ว่าตอนนี้เราจะมาทำน้ำเรนโบว์
อ่า ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำนมเรนโบว์กันค่ะ
เดี๋ยว มีสีผสมอาหาร
อ่า
มีนม
โอเคจะจะแนะนำอุปกรณ์ใช่หรือไม่ ใช่ไหมจะแนะนำอุปกรณ์ใช่ป่ะอ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของส่วนประกอบในการทำนมเรนโบว์ของเราในวันนี้นะคะ โอเค ไปดูกันเลย
ส่วนส่วน แล้วเราไปทำกันเลย
ส่วนประกอบของการทำนมเรนโบว์ของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ อะไรเอ่ยคะหนู นมนมเมจินะคะ มีนมเมจินะคะ เป็นนมโคร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็มี นมข้นหวานนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ แล้วแต่ทุกคนเลยค่ะ นมจืดนะคะ นมข้นจืดนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีสีผสมอาหารเลือกได้สีตามชอบเลย แล้วก็จะมีอุปกรณ์ตกแต่งก็จะมีเยลลี่นะคะ แล้วก็มีเม็ดฟรุ้งฟริ้งด้วยนะ เม็ดฟรุ้งฟริ้งเราอยู่ไหนเอ่ย
เนี่ย
โอเค เดี๋ยวมาเตรียมไว้นะคะ ไปตรงนี้ก็ได้
มาคุณแม่
นะวัตถุดิบอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ลืมแนะนำทุกคนไปก็คือไซรัปนะคะ วันนี้เราก็จะมีไซรัปรสต่างๆนะคะ มีสตรอเบอรี่แอปเปิ้ลแล้วก็สับปะรดเอ้ยกัดแม่ทำไมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลย
อันดับแรกเราต้องใส่นมก่อน
ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแก้วของใครของมันมาก่อนเลย อันนี้แก้วของพี่ข้าว อันนี้แก้วของพี่เค้กนะ
แล้วเรียกคุณแม่ล่ะ
เดี๋ยวเราจะใช้ไซรัปรสต่างๆนะคะหนึ่งออนซ์นะคะ แล้วก็นมข้นหวานอีก ศูนย์จุดห้า ออนซ์นะคะ เป็นชั้นที่หนึ่งนะ เราจะทำเป็นสามชั้นด้วยกันนะคะ อ่ะน้องข้าวกับน้องเค้กจะเลือกเอารสอะไรดี
เอารสแอปเปิ้ลหรืออันนี้เนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
มีแอปเปิลสับปะรดแล้วก็สตรอเบอรี่วันนี้
แอปเปิ้ล
อ่ะพี่ข้าวเอาแอปเปิลนะ ของพี่ข้าวต้องใส่แอปเปิลหนึ่งออนซ์อ่ะเดี๋ยวแม่ใส่แอปเปิลก่อน
หอมอ่ะแม่
หอมไหม
หอม สวนอย่างรังเหนียว
อ๋อเหมือนกัน อ่า ใส่แค่หนึ่งออนพอ
ไม่อยากเพิ่งของเค้ก
ของเค้กนะ อ่า เค้กใส่ลงไป
หมดเลยไหม
หมดเลย
ของหนูเลย
อ่า ให้คุณผู้ชมให้ทุกคนดูหน่อยนี่
เอ้ยอย่าเพิ่งคน
ของพี่ข้าวก็หนึ่งออน โย่เดี๋ยวเยอะไปพอพอพอ
หนูจะอาคาราดี
อ่าสตรอเบอรี่เดี๋ยวค่อยเอาทีละทีละอันทีละอัน ต่อไปก็จะเป็นนมข้นหวานนะคะ นมข้นหวาน ศูนย์จุดห้า ออน
หนูไปไหนอ่ะ
อ่า
ขอช้อนหน่อยแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ดูออนก่อนอยู่ไหนนะ อ่าอุ้ยเกินนะนี่เห็นไหมนี่ ศูนย์จุดห้า ออนพอนะ อ่า
เปรี้ยวอ่ะ
ก็เปรี้ยวสิยังไม่ได้ปรุงเลย
อร่อยไหมคะ
ของพี่ข้าวนะคะ
อร่อย
ไหนช้อนพี่ข้าวอยู่ไหน
ค่ะ
ช้อนยาวเหรอ อ่า เอามา
ไม่ใช่
คนเนี่ยแม่จะคนเอาน้ำออก เอาเอานมออก
นี่นะคะแม่
ใจเย็นใจเย็น
นี่ไงแม่เรียนเสร็จแล้ว
อ่า อันนี้เป็นชั้นที่หนึ่งนะ เอาวางไว้ก่อน อ่า เอาวางไว้ก่อน เดี๋ยวต่อไปเราจะทำชั้นที่สองกัน
นี่เสร็จแล้วไม่คนเสร็จแล้ว
อ่า โอเค วางไว้ก่อนนะคะ
คนเสร็จแล้วค่ะ
อันนี้ชั้นที่หนึ่งนะคะ วางไว้ก่อน อ่า อ่า ชั้นที่สองก็จะเป็นนมข้นจืดนะคะ สองออนนะคะ อ่า นมข้นจืด
หนูอยากเท อ่ะแม่จับจับมือแม่
อ่า สองออนก็คือเต็มแก้วนี้เลย อ้าว
ไม่ออก
มีไหมเนี่ยไม่ออกเลย
คนนี้
ยังไม่พอ
พอแล้ว
ไม่เต็มเลยอะ
โอเค
ใส่เลย นมข้นจืดสองออนหมดเลย
บวชไหมนะคะเสร็จแล้วไหมมั้งคะ
อ่ะ ต่อไปของเค้ก อ่ะ ของพี่เค้ก นมข้นจืดนะคะ สองออน อ่ะ นี่เป็นชั้นที่สองนะ
เราจะใส่สีอะไรกันต่อดีแม่
เดี๋ยวใส่นมข้นหวานอีก ศูนย์จุดห้า ออนนะคะ
อะไร
อ่า อ่ะ พี่ข้าวใส่ก่อน
หมดเลยไหม
ใส่หมดเลย อ่ะ ของพี่เค้กแก้วใหม่ก็ได้
อะไรโอ้ยืดมาก
อ่า ใส่อีก ศูนย์จุดห้า ออน อ่ะ ใส่ลงไป
พี่จะเทไม่ออกพี่จะแบบ
ทีนี้เราจะใส่สีผสมอาหารแล้วนะทีนี้
เสร็จแล้วผม
อ่ะ
ใส่เสร็จแล้ว
จะเอาสีอะไรดี ตัวนี้เป็นสีเขียวแล้วชั้นที่หนึ่ง
เอา
ชั้นที่สองเอาสีอะไร
เอาสีม่วง
อ่ะ พี่ข้าวเอาสีม่วง พี่เค้กเอาสีอะไรก่อน
ไม่เอาเอาสีฟ้าเอาสีม่วงก่อน
อ่ะ พี่เค้ก ของพี่ข้าวเค้ก ของพี่ <laughs> ของพี่ข้าวเป็นสีม่วง ของพี่เค้กเป็นสีน้ำเงินนะคะ ใส่นิดเดียวพอนะลูก อย่าใส่เยอะนะ
แม่เปิดไม่ได้อะ
อ่ะ ของเค้กนะ จุ้ม
คนเลยแค่คน
คนเลย
โอ้
โอ
เป็นสีน้ำเงิน
้ ย อ่ะ ของพี่เค้ก ของพี่ข้าว
ของพี่เค้กอะไร
แม่ก็สับสนชื่อเค้กเค้กข่าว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 เค้กเค้ก พี่ข้าวเป็นสีม่วง
อยากมาเทเอง
อ่ะ
อร่อย
อร่อย อู้
อ่ะ
อ่ะ
เอาเปื้อนมือหนู
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปล้างออก
ออกไป
อ่ะคนก่อน
คนนะ โอ้ไปสีม่วง
เป็นสีม่วงไหม
เป็น
ว้าว พี่เค้กเป็นสีอะไร
ฟ้าสกายบลูเอ้ยเฮ้ยชิม
<laughs> อย่าเพิ่งชิมดิ อ่ะ ชั้นที่สองเสร็จแล้ววางไว้ก่อน นี่ชั้นที่สอง เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปชั้นที่สาม ชั้นที่สาม ชั้นที่คนแล้วยัง
อยู่น้ำคน
อ่ะ คนก่อน
มาที่ที่สามและ
อ่ะ เอาใส่แก้วนี้ก็ได้นี่ชั้นที่สาม
ไม่เอา
อ้าว งั้นเอาแก้วนี้มาทำไมอ่ะ อ่ะ เอาแก้วนี้ก็ได้ อ่ะ โอเค
เหลือแก้วหนึ่งของแม่
โอเค ชั้นที่สามจะเป็นนมเมจินะคะ สองออน
ให้หนูก่อน จิมมี่
จิมี่จิมี่
มามาให้ก่อน
อ่ะ พี่เอาไปสอง
แม่แม่เทให้หน่อยมันเหนียวอ่ะ
อ่ะ โอเค โอเค
เท จิมมี่จิมมี่
จิมี่จิมี่อ่ะใส่เลย
หมดเลยไหมแม่ หมดเลยไหม
หมดเลย แล้วก็ใส่สีผสมอาหารนะคะ วันนี้เอาสีอะไรต่อไป เอาสีอะไรคะ
เอาสีชมพู
อ่า พี่เค้ก พี่ข้าวเอาสีชมพูมันจะไม่ใกล้กันเหรอ พี่เค้กเอาสีเหลืองแล้วกันนะ
แม่
เนาะ สีส้มดีกว่านะ อย่าเพิ่ง <laughs> อ่า ของพี่เค้กเป็นสีส้ม นิดหน่อย อ่า สองสามหยดพอ
แม่ แล้วน้องน้องชมพูแล้ว
อ่า โอเค งั้นต่อไปเดี๋ยวหนูไปเอา ไปเอาน้ำแข็งมาทีนี้เดี๋ยวแม่จะตักน้ำแข็งใส่ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวรอก่อนค่ะ
แม่แม่
นี่ลูกน้ำแข็งอยู่นี่ค่ะ หนูหนูนี่น้ำแข็ง ต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่น้ำแข็งนะคะ อ่า นี่ชั้นที่หนึ่งของพี่ข้าวนะ นี่ อุ้ยทำไมน้ำแข็งเจ็บก้อนใหญ่
ทำเป็นอะไร
อ่า มา มาลูกมา นี่ชั้นที่หนึ่งของพี่ข้าวเป็นสีเขียวนะคะ ต่อไปชั้นที่สองพี่ข้าวเป็นสีม่วง อ่า พี่ข้าวเท
เทอะไร
เทลงไปเลย
หมดเลยไหม
ไม่ใช่ เทสีม่วงลงไปในนี้
หมดไหม
เออ หมดเลย
เอาช้อนออกก่อน
อ่า
ช้อนเอาไหมหมดเลยไหม
หมดเลยค่ะ อ่า
เออ
เห็นไหมคะ
จะเอาจะไปเรียนบอ
อ่า ต่อไปชั้นที่สามพี่ข้าวเทลงไป โอ้ เห็นไหมคะ มันก็จะแบ่งชั้นเห็นไหมคะ ไม่ไม่ไม่ของคุณไม่ต้องเท
เออ
อ่า นี่ของพี่ข้าว เดี๋ยวของพี่เค้กมา สีฟ้านะ ดูของพี่เค้กคือสีฟ้า สามของพี่เค้กคือสีส้ม อุ้ย อุ้ยอย่าคนสิ มันก็ไม่เห็นสิ อย่าเพิ่งคนนี่เห็นไหมคะ แบ่งเป็นสามชั้นนะคะ สามสีเรนโบว์เลย ทีนี้เราก็ปิดฝานะคะ หน่อย
เอ้ย ลืมลืม
โอ้ลืมใส่ฟุ้งฟริง ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเราก็ลืมตกแต่งหน้าตาด้วย
แม่เราออกไม่ได้
พี่เค้กใส่อะไรดี
อย่าทำแค่อันนี้
เอาอันนี้ เยลลี่
มันก็ต้อง
เอาสีอันนี้ทองทองไหมเค้กเอาสีทองทองไหม เยลลี่นี่ เยลลี่ใส่ลงไปก็ตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ คนให้ข้างล่างมันละลาย
ไปกัน ไปกัน
ของพี่เค้กกลายเป็นสีดำไปแล้ว
ไม่เอา
เอาไหนคุณแม่ดูดกัน
สีแม่หนูก็ของหนูก็ไม่เป็นสีชมพูแล้วกับสีม่วงอ่ะ
อืม อืม อร่อยจัง
อุ้ย
นะกินแล้วเป็นไงมั่ง
ยัง อืมอร่อย
อร่อยเปรี้ยวๆนิดหน่อยเนาะเพราะว่ามันเป็นรสของแอปเปิลนะคะเป็นแอปเปิลเขียวนั่นเอง โอเคนะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับเมนูเครื่องดื่มคลายร้อนของเราในวันนี้นะคะแม่ๆก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะพาเด็กๆทำสนุกๆค่ะวันนี้เด็กๆ funny ไหมสนุกไหมคะอ่าเด็กๆ funny คุณแม่ก็ happy นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเขยเทวดาแฟมิลี่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ เอ้ยเย่เย่
สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ไม่ได้หมด
เอาอะไร ดูด
อืม